สำบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้กะมาพ้อกับสาวเมย์พาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้กะพามากินตำตีนไก่แซ่บๆเลยค่ะ ใส่กับข้าวปุ้นขนมเส้นนี่เองจ้ะ มีผักพร้อม วันนี้ก็ผักกันจองค่ะพี่น้อง หอมเปรย์ค่ะ แล้วก็ผักอันนี้สาวเมย์บ่ฮู้อีหลีค่ะ ว่าชื่อว่าเขาเอิ้นว่าอีหยัง ผู้ใดฮู้ก็สามารถทักมาบอกสาวเมย์ได้เด้อจ้ะ มา มื้อนี้ก็ในวันที่ฝนตก เฮาก็มากินตำตีนแซ่บๆดีกว่าพี่น้องเอ้ย ออกไปไสบ่ได้หลายมื้อแล้ว ตกเบิดมื้อเบิดเว็น อึ่งยังบ่ทันได้เซาฮ้องอยู่เด้พี่น้อง 2 มื้อแล้วแหม แซ่บ มาเด้อจ้ะ มา ผู้ใดมักกินตำคือจั่งสาวเมย์แน่ สาวเมย์นี่มักกินคัก ตำส้มนี่ สู่ตำ ขอแค่เป็นขึ้นชื่อว่าตำมักคัก เบิ่งพี่น้องคำใหญ่ๆเด้อจ้ะ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นร้านนี้เส้นน้อยแฮง แซ่บเด้อพี่น้อง ขออนุญาตใส่ช้อนจ้ะ จริงจ้ะพี่น้อง กินยังไงไม่ต้มเปื่อยๆ เดี๋ยวค่อยเอามากิน หมูพุ่นน่ะ เปื่อยแฮง กะขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ สำหรับพี่น้องผู้ใด ท่านใดที่ว่าเพิ่นบ่กินตีนไก่เด้อจ้ะ ใส่มือจ้ะ สุดท้ายก็แพ้มือพี่น้อง บ่ทันใจ ส้อมก็เลย แซ่บแฮง เนี่ย บัดนี้พี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาแดกหลาย ย้านบ่ได้ซดน้ำ เบิ่งนะ โคราชกะพายุเข้าได้ 2-3 มื้อแล้วจ้ะ ทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่จ้า ตกได้หลายมื้อไป ฝนตกกัน เบิ่งนะ เอาไปจิ้มน้ำก่อนพี่น้อง จุ่มๆ น้ำ ค่อยเกาเข้าปาก อันตอนแรกสามีว่าสิเอากระดูกมันออกก่อน แต่ว่าย่านมันกินบ่แซ่บไหมคะ มันสิบ่ได้รสอรรถรส มันก็สิเป็นไอ้เล็บมือนางไปเลยสิแหมพี่น้อง มื้อนี้สามีก็มานั่งกินคนเดียวคือเก่าแล้วจ้า บ่าวไก่เพิ่นบ่ว่างมื้อนี้ เผ็ดถูกใจดีครับพี่น้องเอ้ย ใส่บักพริกหลายๆ คือเก่า ผักกาดขาว ไอ้ทำมันได้กับน้ำมาอยู่ แมงวันก็เลย ขนาดกินอยู่ในบ้านนะคะเนี่ย จักมาได้จังได๋ มีแฮงท้องยาวๆ สดเผ็ดๆ มึงค่ะ เปื่อยดีแฮงพี่น้องเอ้ย ต้ม 2 ชั่วโมงพุ้นน่ะ ใส่ซ้อนใส่บ่วงเนี่ยมันจั่งได้ซดน้ำนำ ส้อมก็สิได้กินแต่เส้นแม่นบ่พี่น้อง เบิ่ง โอ้ คำใหญ่ๆ เบิ่ง พุ้นน่ะ แซ่บแฮง โอ้ย หล่นละ เอาตีนขึ้นก่อน โอ้ย มื่นพี่น้องเอ้ย <laughs> กะขอโทษขออภัยท่านใดที่บ่กินตีนอีกเทื่อนึงนะคะเด้อ หรือว่าท่านใดบ่เคยกินลองกินเบิ่งได้เด้อจ้ะ แซ่บ แซ่บอีหลีค่ะ น้ำบ่เนาะ ตอนแรกอันสาวเมย์ว่าสิเอาต้มซุปเปอร์มานำ สาวเมย์แบ่งเทิงต้มแล้วก็เทิงตำค่ะ ต้มซุปเปอร์มานำ ว่าสิมาซดน้ำมันฮ้อน บัดมานั่งแล้วเข้ากล้องแล้วก็เลย โอ้ย ขี้คร้านลุกไปเอาค่ะพี่น้อง ก็เลยกินส่ำนี้ก่อน <laughs> ไว้มื้อหลังสาวเมย์สิมากินให้เบิ่งเด้อค่ะ ต้มซุปเปอร์ค่ะ นี่นะ เว้ย กระดูกอ่อนมันพี่น้องกรอบดีดี ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้ยินบ่ดู อันบ่ทันได้แฮงปานใด กำลังรินแซ่ๆ อยู่ เอาไว้ ซดน้ำแซ่บอีหลี บ่เอาอันกระดูกออกก็กินยากเด้อพี่น้อง แต่อันนี้ก็แซ่บ โอ้ย เผ็ดเด็ด ซื้อบักพริกมื้อเช้ากิโลหนึ่ง 120 บาทค่ะ จักสิอยู่ได้จักมื้อ ค่อยเบิ่งเด้อ นะ กระดูกหลายแฮง ดีแต่บัดนี้ อันเช็ดมือข้างล่างบ่แม่นเช็ดโส่งเช็ดเสื้อเด้อค่ะ ทิชชู่เด้อพี่น้องเด้อ มักแฮง หมด น้ำจะค่ำแล้วพี่น้อง อันแฟนคลับผู้ลางคนเพิ่นจะถามเด้อจ้ะว่า สาวเมย์เวลากิน เวลาหยำเขาแล้วเป็นหยังจะมาหืมหืม มันเป็นไปตามฟีลลิ่งค่ะพี่น้อง คือจักสาวเมย์ก็บ่ฮู้ตัวดอก จนพี่น้องเพิ่นถามเห็นไหม <laughs> ว่าซดน้ำหรือว่าอิหยังก็ตาม หืม มักหืม แหม <laughs> ลางเทื่อเฮาบ่ฮู้ตัวดอกพี่น้อง มันติดกันหรือเปล่าค่ะ มักบักอยู่ได้บักพริกกัน อันใส่กินก็บ่ไหว เนาะ มันต้องดูดนิ้วตำส้ม มันจั่งสิแซ่บ กระดูกมันหลาย กินยากแหน่จักหน่อยจ้ะ มันต้องได้สูบปากเสียพี่น้อง มันจั่งมีแฮง เผ็ดๆ บ่เว้าปานใดเด้อพี่น้อง แซ่บ <laughs> แซ่บค่ะ บ่เหลือพี่น้อง แซ่บแฮง โอ้ย น่ะ เลือดตีนใหญ่ๆ โอ้ย เผ็ดสะใจพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า โอ้ย ส่วนพี่น้องกับส่วนตอนเบิดแล้วเนาะ <laughs> เบิ่ง มาแซ่บนำกันจ้ะพี่น้อง เบิดถาดคักๆ กินยากแต่อร่อย <laughs> จั่งที่เขาบอกนะพี่น้อง ของแซ่บมักกินยาก แม่นบ่ <laughs> เบิด เกลี้ยงตับ พุ้นน่ะ ซดน้ำก่อน ใส่น้ำหลายเพื่อการนี่พี่น้อง มึงฟังเสียงซดบ่แซ่บไปมันหูไปเนาะ แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย โอ้ย ออกหูทวนๆ เลย โอ้ย เบิดพี่น้อง เกลี้ยงเลยจ้ะ มักหลาย เบิ่งพุ้นน่ะ เหลือแต่บักเขือเทศกับบักพริก <laughs> มื้อนี้กะได้ส่ำนี้อะค่ะพี่น้อง แซ่บแฮง คันผู้ใดอยากให้สาวเมย์กินหยังให้เบิ่งกะบอกกันได้เด้อจ้า สาวเมย์กะสิได้ไปหามากิน ถ้าเกิดพี่น้องอยากให้เห็นกินหยังแหน่ มื้อนี้กะขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ FC ทุกคนที่คอยให้เป็นกำลังใจ และกะคอยติดตามสาวเมย์ กะขอให้เป็นกำลังใจให้สาวเมย์ไปเรื่อยๆ แบบนี้เด้อจ้า กะจั่งใดกะช่วงนี้นะฝนตกบ่อย กะให้พี่น้องดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อจ้า มื้อนี้สาวเมย์กะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ